สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม เอ บี Studio นะครับ อ่า หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับทุกคน ก็ถ้าจะไม่ผิดตั้งแต่ที่ผมลงคลิปไอตัวเล่าประวัติของ วี เอ เอช Sans นี่ก็คือ โอ้ มันต้องสองปีเลยนะทุกคน อ่ะจริงๆแล้วมันยังมีคลิปของอ่าประวัติ Venom Sans นะครับ แต่ว่าผมได้ทำการลบคลิปนั้นออกไปแล้วผม เนื่องจากว่าข้อมูลในคลิปนั้นมันไม่ค่อยแบบละเอียดแล้วก็ไม่ค่อยที่จะแบบยังไงถ้าผมให้ผมเล่าก็คือมันไม่ค่อยดู smooth แล้วก็เอาง่ายคือผมเล่าเรื่องออกมาไม่ค่อยดี ผมก็เลยคิดว่าอ่ะคิดว่าจะทำรีเมคใหม่นั่นเองนะฮะ ส่วนไอประวัติของ Undertale Sans แล้วก็ Horror Sans นะผมเดี๋ยวผมก็จะทำรีเมคใหม่เหมือนกัน ก็จะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจากตัวเกม แล้วก็ตัว comic ของ Undertale แล้วก็ Horror Tale นั่นเองนะครับ อ่ะไอ้ก็วันนี้นะผมก็จะมาเล่าประวัติของ Underswap Sans ซึ่งไอตัว Underswap ตัวเนี้ยผมอ่ะมีคนขอให้ผมรับประวัติมาตั้งแต่โหแบบนานมากตั้งแต่แบบช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสาม น่าจะยี่สิบสี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วคือผมอ่ะดองไว้แบบนานมากกว่าจะได้ทำอ่ะ แล้วคือกว่าจะทำอ่ะผมต้องหาข้อมูลแบบโอ้กว่าจะหาเจอแบบข้อมูลที่เป็นฉบับแคนนอนของผู้แต่งจริงๆ ไม่ใช่แบบของพวกแฟนดอมนั่นเองนะฮะ ก็บอกได้เลยว่ากว่าจะหาเจออ่ะโอ้โหแทบน้ำตาแทบไหลอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้มันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผมสุขภาพจิตใจผมที่มันไม่ค่อยดี ผมก็เลยเออไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะครับ ตั้งแต่ตัววิดีโอแล้วก็ตัว short นั่นเองนะฮะ ก็เลยอาจจะหายไปนานจนคนอื่นคิดว่าผมอาจทิ้งช่องไปแล้ว จริงๆอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะค่อยเล่าตอน อ่า ตอนจบคลิปก็แล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอมาเล่าประวัติกันก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคมา มาเริ่มกันเลยครับ ซึ่งผู้แต่งของ Underswap ก็คือคุณป๊อกคอนนั่นเองนะครับผม ซึ่งชื่อเต็มก็คือคุณป๊อกคอน พี เอ็น ซี อี นั่นเองครับผม แต่ผมจะเรียกชื่อสั้นๆเขาว่าป๊อกคอนแล้วกันนะครับ จักรวาล Underswap ก็คือเป็นจักรวาลสลับบทบาทนั่นเองนะผม ซึ่งไอตัวละครที่ถูกสลับบทบาทก็จะมีตัวของ อ่า สมมุตินะฮะ ก็จะมีตัวของแซงแล้วก็พาเพรัสที่สลับบทบาทกันจากที่ตัวของพาเพรัสนั้นจะเป็น Royal Guard แต่จะเปลี่ยนเป็นแซนแทน แล้วก็ตัวของพาเพรัสก็จะเป็น อ่า ผู้พิพากษาใน อ่า map ด่านของ Judgment Hall ใน route ของ Genocide นะ นั่นเองนะฮะ ลักษณะนิสัยของ Underswap Sans นะผม เขาจะเป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉง แล้วก็ชอบทำอาหารแนวสไตล์เม็กซิกัน เช่น ทาโก้ บริโต้ อะไรพวกนี้นะครับ ก็นิสัยก็คล้ายๆกับ Undertale Papyrus นั่นเองนะฮะ แต่จะเปลี่ยนจากการทำอาหารเป็นสปาเกตตี้ของประเทศ ประเทศอิตาลีหรือหรือเปล่านะ น่าจะอิตาลีนะ แล้วก็เป็น อ่า เม็กซิโก เอ้ย เม็กซิกันนะครับผม เม็กซิกันนะฮะ คลิปนี้อาจจะพูด ยาวนิดหน่อยนะเพราะว่า ไม่ค่อยพูดนานนะฮะก็เลยอาจจะมีติดเจกขาดมานะครับทุกคน อ่ะต่อไปผมลักษณะภายนอกนะครับ ดวงตาของเขานะผมสามารถเปลี่ยนรูปร่างเพื่อแสดงอารมณ์เช่นเมื่อได้รับคำชมก็จะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็จะสวมผ้าพันคอเป็นเฉดสีน้ำเงินเดียวกับเสื้อของ Undertale Sans แล้วก็มีรอยขาดเล็กน้อยและยาวจนถึงหัวเข่านะครับผมถึงเข่านั่นเองนะฮะถึงเข่า แล้วก็แผ่นรองเหล็กจะจะเป็นชุดอ่าชุดรองเหล็กตรงบริเวณหัวไหล่ของ Underswap Sans ซึ่งจะทำมาจากโลหะสีเทาแล้วก็มีขอบทองสีน้ำเงินอมเขียว ต่อมาก็ชิ้นส่วนของหน้าอกจะเป็นสีเทา มีขอบสีน้ำเงินอมเขียวเช่นเดียวกับตัวอ่าหัวไหล่ ขอบ ตัวไหล่หัว <laughs> ขอโทษครับ หัวไหล่ขอบนั่นเองนะครับแล้วก็จะสวมเสื้อยืดสีขาวสอดเข้าไปอยู่ในอยู่ในตัวชุดนั่นเองนะฮะจะสวมกางเกงสีน้ำเงิน แล้วก็ สวมรองเท้าบูทสีเดียวกับผ้าพันคอแล้วก็สูงถึงหัวเข่านั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ความสามารถนะผมพลังโจมตีของเขาจะมีอยู่หนึ่ง damage นะครับแล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่หนึ่ง defense นะครับ ความสามารถพิเศษของ Underswap Sans จะมีอยู่ถึงค่อนข้างจะหลากหลายนะผมแต่จะมีความสามารถบางส่วนที่ไม่เหมือนในตัวของแซนคนอื่นๆนั่นเองนะฮะก็คือเขาไม่มี Gaster Blaster แถมไม่มีความสามารถในการจดจำการ reset ตอนที่ผู้เล่นกลับมาต่อสู้กับแซนนั่นเองนะครับ และความสามารถที่ยังพอมีเหลืออยู่ของ Underswap Sans ก็จะมีอยู่ก็คือ Blue Attack Bone Attack Soul Magic แล้วก็ Can Teleport หรือก็คือความสามารถในการ Teleport นั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมานะผมอ้อลืมไปนะผมยังจะมีอ่าไอการโจมตีสีส้มนะผมเลยก็คือ Attack Orange นะผมจะไม่มีเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่ง Attack Orange ผมจะเป็นความสามารถที่แซนทุกๆคนเขาจะมีกันนั่นเองนะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับผม สักครู่นะครับ อ่ะ ข้อมูลต่อมานะผมก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครนั่นเองนะฮะตัวของพาไวรัสนะผมจะเป็นพี่ชายของ Underswap Sans ส่วนอัลฟี่นะผมในไทม์ไลน์ของจักรวาล Underswap ตัวเธอนั้นจะเป็นหัวหน้าของเรา Royal Guard นะผมซึ่งเป็นไอดอลของแซนแล้วก็เป็นเพื่อนของแซนด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ว่าทำไมแซนถึงไม่ได้ เข้าร่วมในกลุ่มของ Royal Guard ที่อัลฟี่เป็นคนคุมนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าที่เธอไม่อนุญาตให้ตัวของ Underswap Sans เข้าไปในกลุ่มของ Royal Guard เพราะแซนนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นเอาง่ายคือเป็น monster ที่อ่อนแอ นั่นเองนะผมถ้าถ้าเทียบกับ monster ตัวอื่นในเกมนะผมจะจะถือว่าแซนนะผมเป็น monster ที่ค่อนข้างที่อ่อนแอที่สุดเพราะมีพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แถมทั้งคู่นั้นก็ยังเป็นเพื่อนที่ทำอาหารด้วยกันด้วยเหมือนกับ Under อ่า Undertale Papyrus แล้วก็ Undertale Undyne นั่นเองนะครับ ส่วนตัวต่อมาก็ผมก็คือเทมมี่ เทมมี่นะครับก็คือตัวละครในเกม Underswap ที่จะสลับบทบาทกับ Flowey นั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้คือจะรับบทเป็นตัวร้ายนั่นแหละในเกมหลักของ Underswap ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพื่อนกันได้ยังไงนะครับ ต่อมาตัวของ Napstablook นะผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไอดอลที่ตัวของแซนนั้นค่อนข้างจะชื่นชอบนะครับ ในไทม์ไลน์ของ Underswap นะครับผม อ่าแล้วก็ตัวมาข้อมูลข้อมูลน่ารู้นะครับ ในชื่อเต็มของ Underswap Sans นะผมก็จะชื่อว่าแซเฉยๆ ไม่ใช่ชื่อบลูเบอรี่ที่ทุกคนรู้จักกันในอ่า comic หรือพวกเว็บไซต์ไอการ์ตูนแนว comedy อะไรพวกนี้นะครับ ที่จริงๆเขาคือแซนะผมไม่ใช่บลูเบอรี่นะครับ อย่าไปสับสนกับตัวของไอแฟนดอมนะครับผมฉบับ canon เขาชื่อว่าแซนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้ในอินเทอร์เน็ตของเขาคือคุณเรดโบน ไนโฟนะครับผม เขาพูดโดยใช้เขาทุยขอโทษครับ เขาจะพูดโดยใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่แบบตัวการ์ตูน แซนเวลาเขานั้นจะมีเวลาว่างกับการสร้างกับดักแล้วก็ปริศนา ห้องของแซนนะผมก็จะมีความสะอาดมากกว่าของ Undertale แซนแถมเขาจะมีคอลเลกชันถุงเท้าแล้วก็กล่องอาหารนักบินอวกาศ ซึ่งถ้าไอข้อมูลของ Underswap ที่ผมไปหามานะผมในฉบับ canon นะฮะ ตัวของ Underswap ผมจะมีความชื่นชอบในเกี่ยวกับพวกแนวไซไฟอวกาศ แล้วก็จะชอบสะสมแนว figure ของพวกอวกาศอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ เอามานะผมเขานั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบเล่นคำแต่ก็ไม่ค่อยเล่นบ่อยมาก นั่นเองนะครับ ก็ประวัติของ Underswap Sans ก็มีเท่านี้แล้วครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก ซึ่งเอาจริงผมว่าประวัติของอ่า Underswap มันน่าจะมีต่อยอดได้มากกว่านี้อีกนะครับ แต่เพราะว่าผู้สร้างของอย่างเอ่อคุณป๊อกคอนนะผมเขาได้เลิกทำไปแล้วนะผมแล้วก็ได้ลบช่องทางเกี่ยวกับข้อมูล Underswap ลงลบออกในเว็บ Tumblr เรียบร้อยเรียบร้อยแบบหมดเลยครับผม เนื่องจากว่าปัญหาเกี่ยวกับพวกด้านแฟนดอมที่เหมือนถ้าจะไม่ผิดที่ผมไปหาข้อมูลมานะคือเขามองว่า Underswap Sans นะมันเหมือนแบบอ่าตัวละครเด็กๆอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณป๊อกคอนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เขาก็เลยเลิกแต่ง Underswap ไปนั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าเอาจริงหลังจากที่ผมไปหาในข้อมูลแล้วก็ไปหาภาพมาผมบอกได้เลยว่า Underswap น่ะถือว่าเป็นตัวละครที่มีความต่อยอดแล้วก็เรื่องราวที่แตกต่างมากมายเยอะมากๆเลยนะผม ซึ่งตัวละคร Underswap มันจะมีใครก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติให้ฟังก็แล้วกันนะครับผมมาโอเค เข้าเรื่องของผมเลยก็แล้วกันนะ อ่า คือช่วงเนี้ยที่ผมอ่ะไม่ค่อยลงคลิปบ่อยเพราะตอนนั้นผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอ่ะจะเลิกทำช่อง YouTube ช่องนี้ไปแล้วก็ไปทำช่องใหม่อื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ Undertale หรือเปล่า เพราะว่าผมเองก็มีความรู้สึกว่าข้อมูลเกี่ยวกับความชอบของผมเกี่ยวกับ Undertale มันไม่ค่อย เอ่อมีมากมายอะไรขนาดนั้น ผมก็เลยคิดว่า ผมเนี่ยมีความคิดหนึ่งก็คือว่าผมจะเลิกทำเลยดีไหม แต่จู่ๆผมก็ลองแบบอ่ะไปดูคลิปของช่องช่อง YouTube ช่องหนึ่งของประเทศไทยนะผมก็เป็นช่อง YouTube ที่เขาเกี่ยวกับเกมนั่นเองนะฮะซึ่งพอผมได้ลองดูก็เออผมเริ่มสนใจนะ ผมเริ่มสนใจ Undertale มากขึ้นแบบกลับเริ่มมาสนใจอีกครั้งหนึ่งนะผม แล้วก็ผมก็ได้ไปดูแอนิเมชันเกี่ยวกับพวก X-Tale นะผมก็ก็เริ่มแบบ เออ เริ่มมีไฟอยากทำอ่ะอยากทำประวัติมากขึ้นนั่นเองนะฮะ คือไอตอนนั้นอ่ะ ผมอ่ะเหมือนแบบกำลังหลงทางอยู่ไม่มีจุดหมายไม่มีจุดหมายปลายทางไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย คือเหมือนแบบ เรากำลังหาตัวตนของตัวเองนั่นเองนะฮะ คือช่วงเนี้ยผมอ่ะกำลังอยากจะทำแบบเอ่อ ทำแต่งการ์ตูนวาดรูปแบบ พวก comic เป็นของตัวเองนะผมแบบจะทำอ่าจักรวาล Undertale เป็นของตัวเอง แต่เพราะเนื่องด้วยฝีมือของผมที่เรียกว่าอยู่ในระดับการค่อนลงไปค่อนข้างที่จะระดับต่ำแบบสุดๆ เพราะว่าฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งเท่ากับพวกที่มีพรสวรรค์หรือพวกที่มีความพยายามนะครับ และแบบบอกได้เลยว่าผมรู้สึก อ่า panic มาก ผมรู้สึกว่าผมไม่มีแรง แรงบันดาลใจที่อยากจะทำ อยากหรืออยากจะทำอะไรเลยอ่ะคือแบบปล่อยจอยบ่อยแบบ ไม่ทำอะไรเลย แบบมันความรู้สึกที่แบบ มันยากที่อาจจะอธิบายนะครับ แบบว่าผมไม่แน่ใจว่าผมควรจะเดินสายต่อวาดรูปดีหรือว่าจะ เลิกดี แต่ มันก็มีจุดประกายไฟกลับมาให้ผมก็คือผมได้ลองอ่านพวกมังงะของพวกฝั่งญี่ปุ่น ผมบอกได้เลยว่าลายเส้นน่ะ ผมอ่ะมีอาจจะมีท้อแท้ แต่พอผมเห็นลายเส้นของพวกเขาอ่ะผมอ่ะเริ่มมีไฟอยากจะวาดรูปมากอีกครั้งหนึ่งแบบ ผมแบบโหรอยเส้นแบบสวยแบบโหแบบสนใจอะผมอยากกลับมาทำอีกอ่ะ แล้วคือในตอนนี้ผมอ่ะได้คลิปจักรวาล Undertale เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ลงมือทำซึ่งที่เหลือนี่ก็คือผมเหลือแค่ไปฝึกวาดรูปอีกทีนึง แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ในการอ่าอำนวยความสะดวกในการวาดนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมมาทำ YouTube นั่นก็เป็นเพราะว่าผมอ่ะอยากจะหารายได้เพื่อจะซื้ออุปกรณ์ในการวาดรูปนั่นเองนะครับ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงมาทำช่อง YouTube ซึ่งแรกๆผมก็แค่ทำแบบเพราะว่ามันชอบแบบอยากทำนั่นเองผม แต่ตอนนี้ผมมีเป้าหมายก็คือผมอยากจะซื้ออุปกรณ์ แล้วก็อยากจะ หาเลี้ยงชีพตัวเองจากผ่านช่องทางนี้นั่นเองนะฮะ ก็เลยผมก็เลยอยากจะขอร้องทุกคนให้ช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่ให้กับคนที่อ่าเป็นแค่คนตัวเล็กๆในสังคมนะครับผมได้มีอนาคตที่อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้เลยนะผม แล้วก็ผมก็อยากให้ทุกคนนะผมที่มีความฝันอยากจะทำอะไรก็ขอให้พยายามตั้งใจไว้นะครับ เพราะว่า อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะของพวกเราน่ะ คือคนที่มีพรสวรรค์ส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ความพยายามนั่นเองนะครับ อย่าให้ความขี้เกียจมาบดบังคุณ ขอให้คุณนั้นเดินทางในเส้นทางที่คุณอยากทำ คุณอยากทำอะไร เชิญเลย คุณไปได้เลย คุณเป็นตัวคุณ คุณน่ะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะครับผมนะฮะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปเล่าประวัติครั้งหน้า และคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน